เอมมี่มาเมืองไทย ครั้งแรกในปี 2000 เรามากับทีมโรงเรียนการนมัสการ แล้วก็ก่อนที่มารู้สึกพระเจ้าบอกว่าให้ไปแล้วก็ให้อยู่ต่อ ให้ทีมกลับไปแล้วก็อยู่ต่อ ตอนนั้นเอมมี่อายุ 20 แล้วก็รู้สึกแบบ พระเจ้าจะให้เอมมี่ไปอยู่เมืองไทยได้ยังไงอ้อกลัวมากเลย เพราะว่าไม่เคยมา แล้วก็มาถึงแล้ว ก็ มีเพื่อนแบบทันทีมารู้จักกับเพื่อนที่กรุงเทพมีบ้าน JBO ซึ่งเป็นหอพักสำหรับนักเรียนที่เรียนในมหาวิทยาลัย แล้วเอมมี่ก็เลยรู้สึกหอพระเจ้าจะให้เราอยู่ต่อที่นี่อ๋อตื่นเต้นมาก แล้วก็ทีมกลับไป แล้วก็วันนั้น เอมมี่กำลังช็อกอยู่ไอ้ทีมไม่อยู่ อยู่เมืองไทยพูดไทยไม่ได้ รู้จักคนน้อย แล้วก็กำลังช็อกอยู่ แล้วก็ไปนมัสการ แล้วก็ นมัสการประมาณสักเพลงหนึ่งเราเริ่มร้องไห้พระเจ้าเราเลือกทำอะไรแล้วอ๋อพระเจ้าอยู่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พระเจ้าได้บอกกับเอมมี่ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อแสนดี เป็นพระเจ้าเหมือนที่อเมริกาในเมืองไทยก็เหมือนกัน แล้วก็ให้เอมมี่ ขึ้นไปแล้วก็ใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า แล้วก็ให้เอมมี่พูดออกมาว่าพระเจ้าเป็นใคร พระเจ้าสัตย์ซื่อ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าแสนดีอะไรอย่างนี้เราเอมมี่พูดให้ตัวเอง แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วย แล้วก็หลังจากวันนั้น ออกมาความเชื่อเราโตขึ้น เราทุกครั้งที่เราก้าวออกไปด้วยความเชื่อ ครั้งแรกก้าวแรกมันอาจจะยากนะ มันอาจจะรู้สึกกลัว อาจจะรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ว่าทำเสร็จแล้วก้าวที่สองมันง่าย ง่ายลงนิดหน่อย <laughs> อาจจะไม่ง่าย แต่ว่ามันทุกก้าวทุกก้าวมันจะเริ่มง่ายง่าย แล้ววันนี้เอมมี่รู้สึกว่าพระเจ้า อยากจะท้าทายเราทุกคน แต่ก่อนนั้น มีคำถามค่ะ ชอบรับพระพรไหม ชอบไหม เราเอมมี่มีพระพรที่อยากให้ แล้วเพราะว่า รู้สึกว่าทุกคนก็ชอบที่จะรับ เอมมี่ก็เลยคิดถึงพี่น้องที่นี่แล้วก็ เตรียมของขวัญเล็กๆ อะไรเล็กน้อย เพราะว่าอยากเป็นพระพรให้กับพี่น้องที่นี่ แล้วก็ให้พวกเขาแจก แล้วถ้าไม่ชอบก็ <laughs> ไม่ต้องกินก็ได้ <laughs> แต่ถ้าชอบก็อยากจะเอามาให้ <laughs> ถ้าไม่ชอบเอาไปให้เบนซ์ <laughs> เพราะว่าเอมมี่ก็ชอบที่จะรับพระพร ยังถ้าไม่ชอบช็อกโกพาย แต่ว่ายังอาจจะทำให้รู้สึกดีใจที่มีคนเอามาให้ ใช่ไหม ก็ เอมมี่ก็ชอบมากเลยที่จะรับพระพร แล้วมีวันหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าอยากจะให้เอมมี่เป็นคนที่เอาพระพรให้คนอื่น แล้ว ไม่รู้พี่น้องเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับเอมมี่เอมมี่เป็นคนที่เล็กในบ้านบ้านเอมมี่ เรามี7คนนะคะเอมมี่เป็นคนเล็กคนที่7แล้วทุกครั้งที่เอมมี่จะทำอะไรที่บ้าน ขอบคุณมาก <laughs> ทุกครั้งที่เอมมี่จะทำอะไรที่บ้านเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า มีคนที่อายุมากกว่าเราที่มีประสบการณ์มากกว่าเราแบบเราทำไม่ดีเท่ากับเขา เคยมีความรู้สึกแบบนั้นไหม เอมมี่ก็เลยทำให้เอมมี่หลายครั้งเอมมี่ไม่กล้าที่จะทำแบบ ทำอาหารก็มีแม่มีพี่สาว4คนทำได้ทั้งหมดก็เลยแบบไม่กล้าทำแต่ว่าวันนี้รู้สึกพระเจ้าอยากจะท้าทายเราที่จะกล้าที่จะทำแม้แต่ว่าอาจจะมีคนอื่นที่เรามองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมีผู้นำในโบสถ์มีคนนั้นเบนซ์เขาเรียน SBS มาแล้วอาจจะให้เขาทำแทนเขาจะทำได้ดีกว่าเรา แต่ว่าพระเจ้าอยากให้เราทุกคนมีส่วนร่วมในการเป็นพระพร ขอให้เราเปิดพระคัมภีร์ถึงปฐมกาลบทที่ 12บทที่ 12 ข้อ 2 ที่ถึง 3 แล้วเอมี่อ่านได้แต่อ่านไม่เพราะขอคนหนึ่งที่จะอาสาสมัครอ่านให้เราฟัง ข้อ 2 กับ 3
เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต และเจ้าจะเป็นพระพร เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า
แล้ว ไม่ได้ยินแต่ว่าในภาษาอังกฤษมันจะบอกว่าเราจะอวยพรเจ้าเพื่อเจ้าจะเป็นพระพร มีข้อหนึ่งที่จะบอกว่าแล้วนี่เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าได้ให้กับอับราฮัมซึ่งเป็นคนเชื่อในพระเจ้าแล้วตอนนี้เราที่นี่ก็จะได้รับพระสัญญานี้ว่าให้เราเป็นคนที่รับพระพรจากพระเจ้าแล้วก็เอาให้คนอื่นเพราะว่าพระเจ้าอยากจะใช้เราเพื่อจะเอาพระพรที่พระเจ้าให้เอาให้กับทั่วโลก ทีละนิดทีละหน่อยเราทุกคนก็ต้องทำส่วนของเรา แล้วก็มีหลายอย่างที่เราจะทำได้เพื่อจะเป็นพระพรนะแล้ว จริงๆแล้วพี่กิ่งเขาได้ชมพี่น้องที่นี่แล้วบอกว่าเวลาหาอาสาสมัครที่จะช่วยทำอาหารเที่ยงหรือช่วยคนอื่นย้ายบ้านหรืออะไรก็ พี่น้องที่นี่เก่งมากเลยในการอาสาสมัครเราช่วยด้วย นี่เป็น สิ่งที่ทำได้ดีมากเลยนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะเป็นพระพร ขอบคุณมาก แล้ว อย่างที่เอมี่เอาขนมมาให้นี่คือวิธีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเอาพระพรมาให้ แต่ว่าวันนี้เวลาเอมี่อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่นี่รู้สึกว่าพระเจ้าบอกว่าอยากจะให้พี่น้องที่นี่เติบโตขึ้นในด้านที่จะไปอธิษฐานเผื่อคนอื่น เพราะว่า อย่างเช่นถ้าเรามี ป้อนเข้ามาด้วย ถ้าเรามีเด็กเล็กๆแล้วเราจะป้อนอาหารให้เขากินใช่ไหมคะแล้วสำหรับหลานเอมมี่ต้องทำแบบ เหมือนกับว่าเป็นเครื่องบินแล้วเอมมี่จะแบบ แล้วก็ให้เขากินใช่ไหมคะ คือแล้วเมื่อโตแล้วอยากป้อน ถ้าเอมมี่ตามเข้าไปแล้วก็ให้ป้อนปุ๊บปั๊บ คิดว่าเหมาะสมไหม ไม่เหมาะสม Oh thank you ไม่เหมาะสมแล้วถ้าทำอย่างนั้นก็แปลกมากเลย แล้วเราทุกคนที่นี่อาจจะรู้สึกในใจบ้างว่าอ๋อฝ่ายวิญญาณเรายังเป็นเด็กอยู่อาจจะรู้สึกยังไม่โตพอที่จะก้าวออกมาแล้วก็แบบเข้าไปหาคนอื่นเราอธิษฐานเผื่ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกไม่กล้า แต่ว่าพระเจ้าก็บอกเอมมี่ว่าอยากให้ท้าทายพี่น้องที่นี่ที่จะทำก็เลยแสดงว่าพระเจ้าเห็นทุกคนที่นี่ โตพอแล้วในฝ่ายวิญญาณที่จะเริ่มทำเราเริ่มทำแล้วเราจะได้พัฒนาขึ้นนะ เอมมี่ยังจำได้อยู่ครั้งแรกที่เอมมี่ไปอธิษฐานเพื่อคนหนึ่งเรารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าแบบเราไม่ใช่ผู้นำแล้วเราไม่ใช่คนที่แบบฉลาดหรือคนที่แบบฝ่ายวิญญาณเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็เอมมี่เข้าไปหาคนนั้นแล้วก็วางมือแล้วก็ ก็ คิดว่า ก็อาจจะเป็นประมาณว่าพระเจ้าจะหรืออาจจะไม่แน่ใจพระเจ้าอยากจะบอกว่าอะไรแบบ แล้วคราวนั้นก็ตลกนิดหน่อยเพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกไม่กล้าแล้วก็แต่ว่า ตอนนี้มันเริ่มเป็นนิสัยของเอมมี่แล้วที่จะเข้าไปหาคนอื่นแล้วก็อธิษฐานเผื่อแล้วตอนนี้ไม่มีความรู้สึกแบบ ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้จะทำได้ด้วยแบบเป็นธรรมชาติ มันเหมือนกับถ้าไปจิมไปยิมแล้วไปเล่นเวท
ยกน้ำ
ยกน้ำหนัก หรือไปทำการออกกำลังกายอะไรอื่นๆก็ครั้งแรกเราทำเราอาจจะไม่แน่ใจเอาวางยังไงแล้วก็ถึง90องศาถึงที่ไหนอะไรอย่างนี้แต่ว่าหลังจากนั้นเราจะเริ่มทำเป็นธรรมชาติเราจะแบบเป็นมืออาชีพแล้ว like oh yeah we got it <laughs> แล้วในฝ่ายวิญญาณก็คล้ายๆกันนะ บางครั้งเราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบ มากเกินไปโอเวอร์เราแบบ แตะต้องไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วพระเจ้า เข้าใจเราเข้าใจมนุษย์แล้วก็อยากจะให้เรา ก้าวออกมาก้าวออกไปด้วยพระเจ้าแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากที่เราอาจจะ ไม่มั่นใจตอนแรกแต่ว่าเรื่อยๆเราจะได้ดีมากทำได้ดีขึ้นดีขึ้น แล้ว เอมมี่ ตอนแรกเอมมี่ใช้วิธีบางวิธีในการอธิษฐานเพื่อคนอื่นตอนแรกบางครั้งเอมมี่จะ เพราะว่าในเฝ้าเดียวเราอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมเราเริ่ม รู้จักพระคัมภีร์ได้ดีแล้วก็บางครั้งเวลาอธิษฐานเพื่อคนอื่นเอมมี่จะถามพระเจ้าว่าพระเจ้ามีข้อพระคัมภีร์อะไรที่จะให้คนนั้นไหม เพราะว่าบางครั้งเอมมี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเอมมี่ถามพระเจ้าพระเจ้ามีอะไรที่อยากจะบอกให้คนนี้เราอาจจะ ไม่ได้ยินหรืออาจจะไม่กล้าที่จะบอกในสิ่งที่เรารู้สึกเราได้รับก็เลยบางครั้งเอมมี่จะขอพระเจ้าที่จะ บอกข้อพระคัมภีร์ให้ Oh, thank you. <laughs> แล้วมีหลายวิธีที่จะอยากจะหนุนใจพี่น้องที่นี่ในวันนี้เพราะว่า เราอย่ากลัวนะแต่ว่าหลังจากนี้เราจะฝึกเราจะอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกัน แล้วก็เลยจะอธิบายนิดนึงว่า วิธีการนิดหน่อยที่เอมี่เคยใช้แล้วในเวลาที่เราเริ่มทำเราใช้ได้ แล้วก็ต่อไปก็อาจจะมีวิธีการตัวเองหรืออาจจะรู้สึกว่าพระเจ้า ให้มีของประทานในด้านไหนด้านหนึ่งในการอธิษฐานเพื่อคนอื่นเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ในการประกาศเราไปไม่มีเพื่อนหลายคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน แล้วก็ เพื่อนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนมีหลายคนที่จะขอเอมี่ที่จะอธิษฐานเพื่อเขาบ่อย แล้วเพื่อเรื่องในชีวิตของเขา แล้วก็เมื่อเขาเห็นพระเจ้าทำงานในชีวิตของเขามันเป็นพยานให้เขา เราอยากจะหนุนใจที่จะกล้าที่จะอธิษฐานเพื่อคนที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่ว่าเรายังอธิษฐานเพื่อเขาได้ แค่บางครั้งอยากจะระวังนิดหน่อยเพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่เพื่อนเอมี่เขาแบบอยากให้เอมี่อธิษฐานเพื่อเขาที่จะได้เงินเยอะๆแล้วก็ได้แบบ เจริญอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอมี่บอกว่าโอเค เดี๋ยวเอมี่จะอธิษฐานเพื่อคุณให้คุณได้รู้จักกับความสุขสบายที่แท้จริงโอเคไหม ก็เลยไม่ได้ปฏิเสธเขาเราบอกว่าไม่ได้บอกกับเขาว่าเอมี่จะไม่อธิษฐานเพื่อคุณจะได้มีเงินเยอะแต่ว่าเอมี่บอกว่าจะอธิษฐานเพื่อคุณที่จะได้รับ ความสุขสบายที่แท้จริง แล้วบางครั้งเวลาอธิษฐานเพื่อคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนก็อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นที่เราอาจจะรู้สึกแปลกนิดหน่อยแต่ว่ายังทำได้อยู่นะ แล้วก็ถ้าเป็นกับคริสเตียนคนอื่น หรือคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนก็ใช้ข้อพระคัมภีร์ได้ บางครั้งเอมมี่ เอมมี่จะอธิษฐานเราเอาข้อพระคัมภีร์เปลี่ยนเป็นคำอธิษฐานด้วย นี่คืออีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้ ยังมีข้อพระคัมภีร์ที่เอมมี่ชอบมาก ในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 ถึง 3 ที่จะพูดถึงว่า เมื่อเราผ่านในน้ำที่อยากจะท่วมเรา มันจะไม่ท่วมหรืออยู่ในไฟแต่ว่าเราจะไม่เผา ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่แน่ใจคำที่เอมี่ใช้ถูกหรือเปล่าถูกโอเค แล้วคำนี้บางครั้งเราอาจจะมีเพื่อนเราเห็นหน้าเขาแล้วเรารู้เขาเหนื่อยหรือกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดหรืออะไร เราถ้าเราแค่ไปฟังเขาแล้วก็แบบ เราให้เราฟังได้แล้วก็เขาเราให้เราฟัง เราไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นเป็นเพื่อน ที่แสดงว่าเราแคร์เพราะว่าเราดีใจที่จะฟังเขาแต่ว่าไม่อยากจะอยู่ตรงนั้น หลังจากที่เขาแบ่งปันเสร็จแล้วขออธิษฐานเผื่อได้ไหม เพราะเราอยากจะเป็นเพื่อนที่แบบ รอบคอบ ไม่ใช่แค่ฟังแต่ว่าเอาสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังแล้วก็เอาไปให้กับพระเจ้าด้วยกัน แล้วเราอาจจะขอพระเจ้าพระเจ้ามีอะไรที่ มีคำหนุนใจหรืออะไรที่จะให้กับคนนี้ไหม แล้ว ถ้าเรามีคำที่เข้ามาในความคิดที่เป็นการที่จะหนุนใจได้ แต่เราไม่มั่นใจว่า นี่เป็นพระเจ้าหรือความคิดของเราเอง ยังพูดได้ถ้าเป็นคำหนุนใจนะ มันไม่จำเป็นที่เราจะก็ถ้าเรารู้สึกว่าเอมี่อธิษฐานเพื่อเบิร์กลีย์เรารู้สึกพระเจ้าอยากจะบอกเบิร์กลีย์ว่าพระเจ้ารักเบิร์กลีย์แต่เอมี่ไม่แน่ใจนี่คือความคิดของเอมี่เองหรือเป็นมันมาจากพระเจ้า เราสามารถที่จะมั่นใจว่าเราพูดก็มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันถูกมันตามพระคำของพระเจ้าแล้วถูกต้องแล้วก็เลยบอกได้เลยว่าพระเจ้ารักคุณนะ <laughs> ใช่ไหมคะ แล้ว ก็ถ้าเอมี่ขอให้อธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกันโอเคไหม แล้วคิดว่าเราจะทำอย่างนี้ มีทำสองแถวได้ไหมคะแล้วก็ เราจะอย่างที่พี่แอปเปิล เราจะยืนยังไงหนึ่งแถวอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกหนึ่งแถวอยู่แบบนี้แล้วก็เราจะอธิษฐานเพื่อพี่แอปเปิลแล้วก็อาจจะให้อีกคนนึงอธิษฐานเพื่ออย่างนี้แล้วก็เราจะสลับกัน โอเคไหม โอเคโอเค go ahead เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไง Yep.
ก็เอมี่อยากจะฟังความคิดเห็นนิดหน่อยอยากจะมี feedback นิดหน่อยจากพี่น้องได้รับพระพรไหม
So how was that for everybody? I want to get a little bit of feedback from you, your thoughts about it.
ได้รับพระพรหรือเปล่า
Did you receive any kind of blessing?
เอมี่อยากจะท้าทายพี่น้องว่าในอาทิตย์นี้อยากจะให้มองแล้วก็แบบตั้งใจที่จะหาโอกาสหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งครั้งอาจจะหาโอกาส 2-3 ครั้งที่จะอธิษฐานเผื่อคนอื่นคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักคนที่เป็นคริสเตียนหรือไม่คริสเตียนแล้วหาโอกาสเพราะว่าเมื่อเราแบบมองเพื่อจะหาโอกาสเราจะหาให้เจอแต่ถ้าไม่หาไม่เจอ
So I want everybody to go looking for the opportunity to pray for other people at least 2 or 3 times in this next week. Because if you don't look for the opportunity, then you're never going to have the opportunity, you'll never have the chance to pray for somebody.
คิดว่าทำได้ไหมรู้สึกมั่นใจดีมากเลยดีมากโอเคนี่คือคำท้าทายของพี่เอมี่ให้กับทุกคนที่นี่แล้วขอให้ทำแล้วเอมี่จะพยายามทำเหมือนกัน
So this is what I encourage you all to do, and I'm going to try and do the same thing.